ทักษิณถวายฎีกาครั้งที่ 2 ประเด็นร้อนแรงที่คนไทยต้องรู้ วันที่ 30 กันยายน 2568 เป็นวันที่สร้างความสนใจอย่างมากในประเทศไทย เมื่อมีข่าวลือว่านายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งกำลังจำคุกอยู่ในเรือนจำกลางคลองเปรมได้ยื่นคำร้องถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายครั้งที่ 2 แต่ทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นประเด็นร้อนแรง และขั้นตอนการขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายมีอะไรบ้าง มาพูดคุยกันเลย แต่ที่น่าสนใจคือการขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ และมีขั้นตอนที่ซับซ้อนมาก ซึ่งเราจะมาพูดถึงละเอียดด้านล่างนี้ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนถึงว่าพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายคืออะไร การขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายหมายถึงการยื่นเรื่องราวทูลเกล้าถวายฎีกาเพื่อขอรับพระราชทานอภัยโทษ เป็นรายบุคคล ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 259 ถึงมาตรา 267 โดยผู้ที่มีสิทธิ์ยื่นทูลเกล้าถวายฎีกาต้องเป็นผู้ต้องขังเด็ดขาด หรือผู้มีประโยชน์ เช่น บิดามารดาคู่สมรสบุตรของผู้ต้องขังหรือสถานทูต ในกรณีที่เป็นนักโทษชาวต่างชาติ แล้วขั้นตอนการดำเนินการมีอะไรบ้าง เมื่อกรมราชทัณฑ์ได้รับเรื่องราวขอพระราชทานอภัยโทษจากเรือนจำทัณฑสถานแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไร ตรวจสอบเรื่องราวอย่างละเอียด กรมราชทัณฑ์จะตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับฎีกาคำพิพากษาหมายจำคุกหมายลดโทษและเอกสารประกอบอื่นๆ เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลถูกต้องตามระเบียบหากไม่ถูกต้องจะส่งกลับไปเรือนจำหรือทัณฑสถานเพื่อแก้ไข ประสานงานขอข้อมูลเพิ่มเติม ในกรณีที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เช่นประวัติการกระทำผิดของนักโทษกรมราชทัณฑ์จะประสานงานกับเรือนจำหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือศาลพิเศษสำหรับคดียาเสพติด ในกรณีที่เป็นนักโทษความผิดคดียาเสพติดจะต้องขอข้อมูล จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเพื่อนำมาประกอบการพิจารณา สรุปย่อฎีกาและคำพิพากษา กรมราชทัณฑ์จะสรุปย่อฎีกาและคำพิพากษาในคดีของนักโทษ เสนอเรื่องขึ้นต่อระดับสูง ข้อมูลจะถูกเสนอขึ้นไปตามลำดับชั้นจนถึงกระทรวงยุติธรรม และหากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พิจารณาแล้ว เรื่องจะถูกเสนอต่อนายกรัฐมนตรี รอพระบรมราชวินิจฉัย เมื่อมีพระบรมราชวินิจฉัยแล้วกรมราชทัณฑ์จะแจ้งผลให้เรือนจำหรือทัณฑสถานทราบ กรณีพระราชกระแสไม่ยกฎีกา ในกรณีที่นักโทษต้องโทษประหารชีวิต และพระราชกระแสไม่ยกฎีกาเรือนจำจะต้องบังคับโทษโดยไม่ชะลอ แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมนายทักษิณถึงต้องขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายครั้งที่ 2 หลังจากที่เขาเคยขอและได้รับพระราชทานอภัยลดโทษครั้งแรกในปี 2566 แล้ว ซึ่งเหลือโทษจำคุกอีก1 ปี คำถามที่น่าสนใจคือคุณคิดว่าการขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายครั้งที่ 2 นี้ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ และคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ มาร่วมพูดคุยในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย